สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง นัทตี้ อะไรดีล่ะ ยังไม่ได้คิดเลยนะคะ วันนี้ ปฏิทินองค์ปู่ ปาริจิตนคราชเดินทางมาถึงปทุมธานีแล้วจ้า ปฏิทินปี 2566 นะคะ ปี 2023 นี่ที่เขาบอกว่าเป็นแบบ คล้ายๆกับ เขาเรียกอะไร โปสเตอร์ เป็นกระดาษอาร์ตมันเคลือบกัน UV แบบพิเศษนะคะ ทำเป็นแบบแผ่นเดียวเพื่อจะได้ตัด รูปองค์ปู่ ปาริจิตนคราชนะคะ ไปใช้ได้ ไปใช้ เพื่อสำหรับบูชาได้นะคะ นี่ด้านล่างจะเป็นปฏิทิน 12 เดือนจ้า อุ้ยยังไม่ให้ดู อย่าเรายังไม่ให้ดูดีกว่า นี่ภาพถ่ายเครดิตจาก Media Story นะคะ เรามาดูความสวยงาม ของรูปองค์ปู่ปาริจิตนคราชกันเถอะค่ะ นี่เป็นรูปแบบที่มีความชัดมากเลยอะแล้วคือกระดาษแบบเป็นกระดาษอาร์ตมัน แต่ว่า คือกระดาษแบบเนี้ย เนี่ยก็คือเหมือน มันจะอยู่ได้นานนะคะ เป็นกระดาษอาร์ตที่แบบอย่างดีอะ ภาพนี้โดนแดดโดนฝนไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าทุกคนคงไม่เอาไปตากแดดตากฝนหรอกเนาะ นี่ค่ะ ภาพสวยมาก นี่ดูความคมชัด ดูความคมชัดนะคะ เป็นไง เหมือนถ่าย อยู่ที่สถานที่จริงเลยนะคะ นี่ดูภาพ อันนี้เราถ่ายจากรูปนะคะ กล้องเราอาจจะชัดด้วยก็ได้หรือเปล่าไม่แน่ใจ เราถ่ายเหมือนเราไปอยู่สถานที่จริงเลยนะ สวยงามมากเลย อิจฉาใช่ไหมล่ะ อิจฉาใช่ไหมล่ะ อันนี้ ช่องอนุวัติ01นะคะ ฝากช่องชาลีสตอรี่ <laughs> มาให้นะคะ ถ้าใครอยากได้เขาน่าจะ ทำ มาเพิ่มนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้มีไว้บูชาเนาะ อันนี้เราให้ดูแบบ ให้อิจฉาเล่นๆ ดูภาพ องค์ปู่ชัดๆ สาธุเด้อ ขอให้ลูก ถูกรางวัล ใหญ่ๆ ไม่ได้หวังรางวัลที่หนึ่งหรอก แต่ก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งนะคะ ขอให้ลูกถูก ถูกรางวัลใหญ่แล้วกันเนาะ ลูกจะได้ไป กราบ องค์ปู่ปาริจิตนคราชนะคะณสถานที่จริงนะคะ พ่อจะได้ให้เรา ลางานปิดร้านไปสถานที่จริงเพื่อไปรำแก้บนได้ ฉันขอแล้วจ้าฉันขอนะคะทุกคนนะคะ ทุกคนสาธุไปพร้อมกันค่ะงวดนี้ต้องจัดใหญ่ จัดเต็มแล้วแหละ โชคดีมั่งคั่งปี 2566 สาธุ เพียง